สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 Channel นะครับ บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ ลุงยังไม่หยุดนะครับ ลุงยังไม่เข้าบ้านนะครับ ตอนนี้ ก็ยังทำต่อ
อ่ะเหลือนิดหน่อยนะเอ้ยจะไปวางเลยนะละเมอมาทำล้มใส่หัวแตกหัวพุงหัวแตกนั่นยังเหลือหน่อยหนึงก็เอามาดามตรงไหน
แต่ต้องให้ที่เรากด
ปิดคำนวณเหล็กมาพอดี
เลือดเต็มเลย
เหลือเต็มเลยครับ
ไม่เป็นไรถ้าเหลือค่อย
เอาจ่าเอ็ม
เอายิงครับ
จะนอนแล้วเหรอ โอ้โห
ถ้าเหลือยกค่อยๆ
ชุดนอนแล้วเนี่ย
ชุดนอนแล้วนะ
ยกยกในราคาที่ต่ำลงนะ เพราะว่าของห้ามคืนไง
อ่ะอ่ะอ่ะบ่แม่นครับ อันร้านกาแฟนั่นแล้วครับ
อ๋อเหรอ
เอออ่ะอ่ะหอคอยผมนั่นแล้วครับ
เอาไฟแบตอีกอันนึงแล้วครับ อยู่พี่อ้อป่ะ ครับอยู่ที่ผมครับ ไฟไอ้นั่นพี่สปอตไลท์พี่เก็บยัง
จบภารกิจแล้วนะวันนี้
อยู่นี่
สำหรับวันนี้แต่ว่ายังไม่เสร็จหมด
มันก็พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็มาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็
ปิดประตูครับผมไม่รับแขกครับ
สั่งรอเลย
ให้ชิดชิดมากี่โมงพรุ่งนี้มากี่โมงมาคำนวณแผ่นนี้
ไหน ผม อ๋อก็บอกเพิ่นแล้ว
ของยังไม่สั่งเลย
เนี่ย ช่องละสองแผ่นครับ
อย่างนี้เอาอย่างนี้พี่
ถ้าข้างในถ้าพี่จะเอาแค่ข้างในนะ ช่องละสองแผ่นถ้าพี่จะเอาสังกะสีนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โทรไปก็ได้ให้ร้านเขาคำนวณให้ พี่วัดเราวัดเลย
อืม อืมอืม
อืม
ห้องกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
สี่คูณห้าครับ
กี่ผนังผนังเท่าไหร่
อยู่ที่ห้า
ข้างนอกข้างในให้คำนวณแผ่นมาเลย
นั่นแหละสี่คูณห้าของเพิ่น
เดี๋ยวเขาจะกดคอมคอมพิวเตอร์คำนวณเลย
ของผมของผมสามคูณสี่แล้วก็บวกของน้ำพร้อมผมสั่งมายี่สิบแผ่น
อ่า เขาจะคำนวณให้เลย พี่จะเอาแผ่นกี่มิลแค่นั้นแหละ
เออ
อยู่ร้านตองว่ามีแต่สี่มิลครับน้าก็หันว่ามีนี่นี่สี่มิลเท่าของผมเนี่ย
สี่มิลเอ็ม
ผมติดข้างนอกข้างในอ่ะดูดิ
สี่มิลก็ข้างนอกก็สีทนได้ทา
ครับ
อืม
ข้างนอกสีสีท่าเอาครับ
อ่าสีทนได้ทาเอา
ก็
กันกันร่อน
สังกะสีแล้วพอไหม
ข้างนอกจะเอา
พอข้างสีใส่ตรงไหน
แต่ข้างนอก
เพื่อนเสียเอาปิดข้างนอกสังกะสีไหม
นอก
ไอแผ่นรอเล็กๆกันเหรอ
มันฮ้อนผมว่านะ
มัน
ผม
ไม่มัน
ได้ไหม
บอกเพื่อนแล้ว
ก็บางได้อยู่มั้ง
มันมันบังได้พี่แต่ว่าคือ
แต่ไม่ต้องทาสี
อ๋อ พี่จะเอารอนตอนนั้นใส่บังใช่ไหม
พอมันซื้อมาแล้ว
นั่นไงกองเห็นอยู่ว่าจะถามอยู่ ว่าเอามาทำข้อกไก่บ่
ไม่พอเหรอพี่หลิง
ไม่พอ
ก็ยิงเขาที่ยิงได้แหละ
เหรอ
เอา
เพราะฉะนั้นถ้าที่พี่ที่ยิงนะผมแนะนำว่าพี่ยิงข้างหลังครับ
ข้างหลัง
ยิงข้างหลังไปครับ ข้างหน้าเขาจะเอาแผ่นเขาค่อยเอาแผ่น
เอา เอาไปทำอย่างก็ได้พี่เอาไปกันอย่างก็ได้คำนวณแผ่นพวกนี้ใส่แบบชิดไปเลย
เออ อ่า
ถ้าจะทำห้องแอร์อะ
คือถ้าเจ้าติดติดทางแอร์เอาแผ่นใส่ทั้งทั้งหน้าทั้งหลังครับมันหนึ่งมันซอยประหยัดไฟ
อืม ใช่
อืม
มันความร้อนมันพุ่งมันเย็นคงที่
เพราะว่าจังไหนพี่ก็ต้องตีฝ้าอีกเทื่อนึง
อืม
เหลือมาเขาก็เอามาตีฝ้าก็ได้ คือตีเอา
ไอ้
เยอะ
ค่า
เล็ก
เอ
น็อตจ่ายผมยัง
เล็ก
อยางละสี่ร้อยเดี๋ยวผมจ่าย
ถ้าถ้ารอพรุ่งนี้แปดร้อย
จ่ายเลยเอาจ่ายเลย จ่ายจ่ายตอนนี้ลดเหลือสามร้อยห้า
เคี่ยวมาก
โอ้ยมีต่อรองอีกงั้นเอาไว้ก่อนนะงั้น
เดี๋ยวรอจ่ายพรุ่งนี้เดี๋ยวรอจ่ายพรุ่งนี้เอาแปดร้อย
เดี๋ยวมันจะลดไป เออรอจากวันนี้แปดร้อย
ไปขอบคุณลุงมาก
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้เจอกัน
โคตรเคี่ยวครับ
อย่าลืมเด้
คิดมากี่โมง
มืออื่นเสาสเปรย์อยู่เฮือนผมมันมันมันมีอยู่อยู่ในอยู่ในเฮือน
ก็เดี๋ยวให้พี่เมย์คิดดูก่อนว่าจะเอาแบบไหน
เป็นก่อนมันสิยึดติด
ก่อนมันสิปิดอ่ะเอามาฉีดก่อนเนี่ยห้อยเสื่อมเพิ่นน่ะสเปรย์
เออสเปรย์
สเปรย์ผมซื้อมาสามกระป๋องผมใส่กระป๋องเดียวครับ
หมดหรือยัง
ยังครับใส่ผมใส่กระป๋อง
ฟองเดียว
จะไปแกะแล้ว
เดียว
ฟองเดียวกับพ่อ
ยืมชิด ยืมยืม
บ่บ่ต้องยืมหรอกครับ ผมบ่ให้ให้อยู่น้ำกันครับ ผม
ก็ยืมยืมก่อนนะ
บ่ใส่ล่ะ
พอ
บ่ใส่ดิยืมก่อนบ่ใส่
เออพอ อืมพอใส่ยืมก่อน
ยืมก่อนบ่ใส่เห็นบ่
เวลา เวลาจะมีงานอีกค่อยค่อยซื้อมาแทนเขาแต่ถ้าไม่มีงานก็ปล่อยเลยเลยไป
ถ้าถ้าทวงมากก็ให้มาขูดเอา
เออถ้ากลัวทวงมากก็ให้มาขูดเอา
เฮ้ย ข่อยสิบ่พูดเอาอีหลีแล้วข่อยสิล้อออกเบิดแล้วอันผนังเจ้าเนี่ย
อืมโอ้สวยนะเนี่ยนะเอาเอาออกแล้วก็สวยนะ
ลุงลุง
เหมือนออฟฟิศเลยนะ
ของเพิ่นเจ็ดพันของผมสี่พัน
ไป
ของผม
เอาคนละยี่ห้อบ่
คนละยี่ห้อ
คนละยี่ห้อ
โอ้ยี่ห้อนี้ดีกว่าบ่
เขาบอกว่า รุ่นนี้รุ่น
ครับยี่ห้อดีดีกว่าครับผม
รุ่นนี้มันจะนิ่มเขาบอก
ของเพิ่นเจ็ดพันของผมสี่พันครับ
มันจะนิ่ม
สองเมตรด้วยกันครับ
มันมีรูระบายน้ำออกตรงร่องด้วยนะ เนี่ยเนี่ย
ไหน
ตรงเนี้ย
อ๋อถ้าฝนสาด
ถ้าน้ำมันเข้าไปมันมีที่ระบายน้ำ
อ๋อมีรูระบายน้ำด้วยนะ
ตรงไหน อ๋อนี่เหรอ
อืม
โอ
นั่นแหละครับ
้
ของผมบ่มีครับ
เอาน้ำ
แล้วน้ำ
กัน
เอา
น้ำจะซึมลงไปไหน
กันกันออกของผมกันออกครับ
เอาน้ำออก
ไม่ใช่เขาบอกสี่พันเจาะเอง
ของผมกันออกครับ
เจ็ดพันเจาะให้
ผมไม่ใช่กันน้ำเข้านะครับ ผมผมกันน้ำ
ออก
ป้ามารีนะครับก็ส่งกำลัง
ออกครับ
ออกแบบ
ใจมาให้นะครับ ขอบคุณนะครับคุณป้าบัวทอง
ภายในวันเดียวเนาะโอ้ยตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนาะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ส่งสติกเกอร์
อืม
มันได้ประตูแล้วมันก็แล้วหลดลุง
รูปหัวใจแล้วก็ยิ้มมือชี้นะครับ
ที่เหลือก็ตีกรอบอย่างเดียว
เนี่ย
มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็บอกให้สู้ๆ
อุปกรณ์ สมัยใหม่มันก็ดีอย่างนี้แหละ ถ้าเป็นถ้าเป็นพวกงานไม้เดี๋ยวโอ้ย
โอ้ยส่วนสิตีวงกบ
เป็นอาทิตย์ก็จะเสร็จอะจริงๆ
ส่วนสีคำนวณวงกบส่วนสีได้ซ้ำกับประตูอีก
ถ้าเป็นงานไม้ต้องช่างมีฝีมือ ช่างที่ทำงานไม้แล้วคำนวณเป๊ะๆเลยนะแต่ไม้มันก็ทำง่ายกว่าเหล็กเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่ามันไม่ได้ใส่เครื่องมือหลายกระดอกมันค่อยๆเฮ็ดไปอันนั้นแต่เหล็กงานมันไวแต่ถ้าพิษก็พิษได้หนูก็ตัดพิษไปแล้วเนาะอืม
นะครับ
โอ้ถ้าข่อยแต้มแล้วเถอะเฮิง
ลุงก็สำรวจงานนะครับในวันนี้นะครับ
หัวหน้าก็แต้มแล้วโอ้ย
ป้าสุวรรณนะครับก็ส่งสติกเกอร์สีม่วงและสีแดงมาให้ด้วยนะครับ
เอาจนได้เจียออก
แค่แต้มเต็มอ่ะ
อืม แค่แต้มเหนียวเยอะ
อืม
มันอ่าเพิ่นแต้มหลาย
ใส่เยอะ
แต้มหลาย
คืออั่นคือตีโค้งซื่อมันบ่ได้แต้มหลายของผมเพิ่นก็บ่ได้แต้มเบิดเด้ครับ
มัน มันเป็นชั้นเดียวไง
เพิ่นแต้มหัวท้ายซื่อ
ถ้าถ้ามันเป็นอาคารสองชั้นน่ะ เราต้องแต้มเยอะ
คืออันไหนที่
อืม
ที่ต้องแต้มยาวอ่ะก็คือโค้งหลังคากับโค้งข้างล่าง
อืม กับตัวเนี้ย
ที่เพิ่นน่ะต้องแต้มหลายแต่ถ้าโค้งพวกนี้ซื่อเพิ่นบ่ได้แต้มหลายเด้ครับ
เหล็ก
แต้มให้อยู่ก็พอ
กงผนัง
บ่ต้องแต้มเต็มครับ ผนังเพราะว่าจังไดก็ปิดอยู่แล้ว
นี่ยังไม่อาบน้ำกันเลยใช่ไหม
ยังครับ
โอ
เจ้าคิด้ว่าผมอาบน้ำไปเอา
โอ้ย เจ้าข้าโจหาลาอยู่เนาะ แค่เราบ่จูหาลา
ฮะ
พ่อเราบ่พ่อเราบ่นะ
พอแล้ว
ยังตั้งเขารออยู่นั่น
โอ้ยพอแล้วเอาไว้สั้นนะผู้ใดมาเปิดไฟใส่เขาก็เราก็เรียกกันเลยนะ
จัก
คอยเหลี่ยมตาได้นี่
อ้าวปิดปิดหน่อยไหมอ่ะหรือว่าหันมาทางพี่ก็ได้
เกินไป
เกินไปเกินไป
อืมลุงลอกคราบให้แล้ว
เดี๋ยวพวกเจ้าจะลืมเด้
เชิญเชิญ
ถ้าเพิ่นหลอกตอนนี้นะ ผมจะบอกให้นะถ้าลอกตอนนี้กว่าพี่จะมาตัดอ่าตัดผนังตัดอะไรเนี่ยฝุ่นเกาะ
ทาสี
ไหน
เชื่อผมสิ
คุณเกาะคุณก็ถู
ใจเขา
แล้วเวลาอ่าเวลาหินเจียเวลามาตัดตามขอบนะอย่างเงี้ย
อืม
แจ๊ดโดน นิดนึงถลอกไม่สวย
ไป
ไป
อ่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับไปอันนี้แล้วให้ใครเนี่ย
ให้ลุง
เอาแล้วอีกอันหนึ่งล่ะ
ให้ให้อันนั้นให้
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เพื่อนให้เพื่อน
อันอันอันลุงลุงลุงผมขอผมขอบอกให้พี่ออจะเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมขอบอกให้พี่
เดี๋ยว เดี๋ยวยืมกวาดหน่อยกวาดหน่อยหนึ่ง
ทำไม
ลอง
ผมขอบอกพี่ออจะเข้าเด้ง
ของเดียว ฮะ
เอาแน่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 
ห้องกับนอนใกล้กันครับห้องกับนอนใกล้กันอ่าบ้านตอนนี้บ้านผมกับอยู่ข้างบ้านเมเดย์คือกันครับ
ถ้าเจ้าไม่พูดนะ นี่ถ้าเจ้าไม่พูดเดี๋ยวผมตัดกัน ถ้าเจ้าไม่พูดนะผมเตรียมมาให้อยู่แล้ว ถ้าเจ้าพูดผมไม่เอามาให้เด้อ
เออเออเออเอาดิ
เออ ผมไม่ใช่คนลืมครับ
ห้องบ้านกับอยู่บ้านใกล้เมเดย์เลยครับ เอออยู่แล้วก็อยู่บ้านกับอยู่ตรงข้ามบ้านลุงเลยครับ
อ่า
ผมท่านได้ได้ได้ไม่กวาดเนี่ย
นี่นะครับ
เอาใส่
บอบอผมบอกให้เพิ่นหูซื้อ
คอยลายอยู่มีลายอยู่เอา
บอผมบอกให้เพิ่นหูซื้อ
เอาไปลองใส่ซะก่อน
บอเป็นหยังครับ ผมบอกให้เพิ่นหูซื้อนะ
อ่า
ไม่ลุงถ้ากูถ้าอยู่ใกล้ชิดนะเข้าใจนะ ทุกสิ่งที่คิดได้คือคิดต้องพูดแบบนี้
เออ
นึกนึกว่ามีลุงจิมคนเดียวที่ชอบต้องการของฟรี
เออดูจิ้มหายไปไหน
อันนั้นอันนั้นผมไม่พูดนะครับผมผมไม่รู้นะครับนั้นผม
ชิดก็ต้องการของฟรีป่ะ
ฮะ
ไม่รู้
ผู้ใดบ่อยากได้ครับ
ลุงจิมแล้วอยากได้ของฟรี
ผู้ใดบ่อยากได้ถามแน่
อันอันนี้นะลุง
เอานั่นมานี่มาแล้วก็อยากได้ของอ่ะ
อันอันนี้ใช้
มีให้ลองไหมอ่ะ มีให้แจก
ครับ
มีแจกไหมลุงจิม
อันนี้ใช้ได้ยี่ห้าปีนะครับถ้าดำไหมฮะ
ไหน
เนี่ย
เฮียดคืออะเสียงคือนะ
ยี่ห้าปีถ้าดำไหมฮะ
ไม่ไม่เชื่อครับ
อ่าจริงๆลุง
ยังไม่ได้ลองครับ
ก็เนี่ยเดี๋ยวลุงลองเลย
เพราะ ของเพิ่งมาใหม่ครับ
อ่าพ่องมาใหม่ใช่
ถ้าเจอไฟก็ปีเดียวครับ
อ๋อไม่ใช่ไฟเลยครับอย่าไปโดนไฟที่
โอ้ยจะว่าสิปีเดียวเท่าเอามือนี่กับติเบิร์ดน่ะ เสื้อผมบ่
เอาก็บอกใช้ยี่ห้าปีแล้วเจอไฟก็ปีเดียว
ไม่ใช่เอาสำหรับฝาสำหรับฝาธรรมดา
ครับคลิปนี้ฝากไปแค่นี้นะครับ
ถ้าชอบลุงก็กลับบ้านด้วยครับผม
คือเอามือปิดกล้องไง
ครับ
วาบวาบ
พรุ่งนี้ก็ค่อยเจอกันใหม่
ข้าวแล้วก็นอนนะคะ
พักผ่อน
อ่าพักผ่อนนะคะ นอนหลับฝันดี
เขาซื้อแทนยังไม่
ไปครับส่งลุงกลับบ้านลุงหาวแล้ว
เอาลุงก็หาวนอนเราเนี่ยโอ้
หาแล้ว
ทนายสมเกียรติไม่กลับเหรอ
พี่ดัมมี่ครับ
เพิ่นไปใส่บุเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ ไปส่งทนายสมเกียรติแล้วก็พี่ดัมมี่มาบ่
พี่ดัมมี่เพิ่นไปใส่
นะอยู่พี่วัด
โอ้อยู่กับพี่ออด
อืม ขึ้นบ้านไหมพี่มาหน้าไหม
อ่ะพี่มนาและตามแล้วเหรอ
ย้ายเข้าย้ายเข้าแล้วเนี่ย
เอาเลยอ๋อไม่ได้ไปดู
วันนี้ต้องรูทีแซดนะสองแคปซูลนะก่อนนอน
อ่า จัดไปครับ
เอาน้ำมาจากไหนนี่
นี่เขารดน้ำต้นไม้ทำอ่างครับ
อ๋อนึกว่าเปิดไฟน้ำทิ้งไว้
เขาทำอ่างใหม่
อืมเดี๋ยวส่งลุงเข้าบ้านนะครับ
ลุงจิมมายัง
ยังครับอ่ะลุง
ก็ส่งลุงกลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
อืม
อ๋ออืมอืม
อืมบอก
ลุงก็เตรียมตัวที่จะเข้าบ้านแล้วนะครับ
ให้ตัวเล็ก
เจ้าคุณ
ตอนนี้
อ๋อคุณ
เจ้าคุณลูกเขาเรียก
อ๋อ
อากาศ
ผมเจ้าคุณอ๋อ
จ่าเอ็มนอนไหนล่ะวันนี้นอนข้างในข้างนอก
เรียมเก้านี่แล้วนอนได้นอนได้ แต่อาบน้ำแล้วเมื่อกี้เข้าไปอาบน้ำบ้านลุงอะ
เดี๋ยว FC จะว่าอีกถ้าจะถ้านอนไม่ได้ก็เข้ามานอนในนี้
นอนได้ครับนอนได้ ลุงไม่ล็อกเหรอ เออ ป้า ป้า ป้าไม่อยู่เนาะป้าไปบ้านตาชาญปะ
ป้าไปนู่นบอก
เห็นมอไซค์ไม่อยู่นะครับ
อืม
อืมลุงเข้าบ้านแล้วนะครับ นอนนี่ครับ นอนได้นอนได้แม่สบายสบาย
ป้าไปนู่นบอก
ครับ
นะครับไม่กวาดแล้วก็ลองกวาดเลยนะครับตอนนี้
นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะแม่นป่ะนี่
ใช่ครับ ใช่ป่ะใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่าพอดีเลย
จอดจอดพี่รถรถจอดพี่
<laughs> เลยป้ายเลยป้าย ถอยขึ้นโน่นเอง
บนนี่บนนี่บนไปอีกถึงมาหนังแล้วก่อนก็ได้
ลุงพล
ลืมกล้อง โอ้
ผมลืมครับผม
ก็เข้ามา
แล้วไอ้เคสมันอ่ะ
อ๋อ อยู่บนโต๊ะ
อยู่ที่โต๊ะอยู่ที่โต๊ะหน้ากากมันอ่ะเอาเลยก็ได้ครับ
เอาเลยไหม เอาเลยเดี๋ยวผม
เดี๋ยวมันจะหาย
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
มันยิ่งไม่มีอยู่ ไม่มีในประเทศไทยด้วย
สั่งนอกเหรอครับ
เพื่อนบ้าน
สั่งนอกเหรอครับ
อืมใส่ปากกาไหม
อืม
สู้ๆนะครับ คุณเล็กเล็ก
นี่ลุงเข้าบ้านแล้วนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นะครับที่ตอนนี้ที่เข้าบ้านยัง?